สบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ มื้อนี้บ่แดดปานใดมื้อนี้
มาค่ะ
ไคกว่าเมื่อวานอยู่
ไม่สิ
เมื่อวานนี่ฝนตก จักหน่อยละตกจักหน่อยละตก มื้อนี้ครึมๆอยู่มื้อนี้บ่ได้ตกฝนบ่ตก มาเบิ่งทางนี้ปะลุงเอ้ย
เบิ่ง
กำลัง
ปอกกุ้งให้
กินหมูกระทะ EP ที่ 2เนาะพี่น้อง
ล่าสุด ไฟใหม่ปากไฟไปแล้วตายไปแล้วปากขาว ควันตุกกุ้งออกมา
ควันกุ้มๆผู้นึงก็สิโดดเที่ยงแล่นแหละ
เอาหนังนี่
ใครอยู่นัดซามีสติ ตายไปปักหนึ่งพี่น้องเอ้ยควันตวดๆเพราะว่าหมอกระทะมันกินไฟแห้งเนาะ
ให้เราคนเห็น
สบายดีปะลุงนะแม่
สบายดีป่าลุง
จ้า
ป่าลุง
สบายดีป่าลุงมาลูก
สบายดีพี่น้อง
โอ้สบายดีพี่น้อง
โอ้ยเห็ดเป็ดแต่ผู้น้อยๆนะ
แง่หยุดเดี๋ยว
ขอบคุณแม่อีกครั้งหนึ่งเนาะที่เลี้ยงหมูกระทะครอบครัวเลี้ยงสลองดำนาแล้ว
กุ้งนะยัง เนี่ยส่งค่าส่งหน่อย
ขอบคุณ FC นำเด้อที่คอยเบิ่งคอยชม
เบิ่งแม่กิน
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
โดน จ้าโดนๆได้กินหมูกระทะเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
อ้าว
จ้า ลำรวยกว่าเก่า
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
อะไรได้ก็คัดกำลังงานงานดีนะโอ้ย
ทำด้วยทำด้วยเด้อ
พ่อกับลูกเพิ่น
หมูกระทะ
ค่ะครอบครัวโอ้ยปวดแห้งอะไรบัดเอาลงนะแม่ยังก็ได้
ปักหนึ่งของแท้บัดนี้
ลงนะดิ จะเอาลงนะแม่ ฮักหยาลง
ตายไปปักหนึ่ง
ไฟแลนด์สะดวกเลย
คือบ่ตักให้เบิดก่อน
มาดู
มาเด้อปลาลุงเด้อ
จะกุ้งของห้ามแล้วมันเสียสมัยอีกแล้ว
ใช้จองนะเดี๋ยวเพิ่งลงดิ
ตั้งออกก่อนนะตั้งออกก่อน
เอาตัก ดิดเอาจองให้เขาตักก่อน
ตั้งขึ้นไม่นั่งก็ได้มึงเด้อแม่นะ
มาถั่วจะนะมา
ตักเสร็จที่นี่ใส่จานน้ำกินเอา
ตั้งน้ำใจน้ำใจให้ข่อยนะ เอาลงไหม
น้ำกินน้ำกุ้งนะ
สบายดีเด้อขอบคุณอะไรเด้อแม่เด้อ ขอให้ร่ำขอให้รวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อ มาเด้อ FC เด้อกินน้ำกัน
พอหน่อยนะ
เออ
มาห้ามขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณแล้วลูก
น่า
เอามือมาทำอะไร
พูดจ้ะ
มาแม่หมออันนั้นจ้ะนะ ลงรีบนะ
เออตักมึกนะเท่านี้
มื้อนี้น้ำจิ้มชนะคนเนาะ
ที่สองเลย
อย่าลืมให้พ่อลองหลีดหน่อยเด้อจังหน่อย
โอ้ยมาหาหมดเลย
แล้วว่า มาถุงกับปลาทูกระโปงขึ้นแล้วว่ะ
เป็นได้ป่านะเพิ่นอันอายุเพิ่นไปทางป่าให้ยุมันนี่
เพิ่นได้หน่อไม้ถุงมาสิคะ
มันคือทางอยู่เลย
ทางอยู่ไหนยัง
ทางใต้ทางเสียเป็นอะไรอย่างนี้
ว่าเพิ่นได้หน่อไม้สมบ่
จะก็มาใส่บุหุมแล้ว
แฟนแน่แล้วบ่
น้ำมันสม
มันใหญ่บ่
ง่ายมาเห็ดเจียวน้ำมันสม
เป็นเราจำสิ
แต่จะเกินหรือไม่
ได้เขาเปิดเผยคืออยากมันสีบูดนี่แหละ
พ่อมาหามบ่กุ้ง
กินน้ำนวลมันค่าสิลูก
เพิ่นท้องเพิ่นบ่ดีอยู่แล้วอะ
เนี่ยไว้นะ
กินหมูเจ็บท้องเจ็บท้อง
ก็กินน้อยถึงเลย เจ็บท้องแล้ว น้อยมันผิดมันยังไม่กิน
เอามา
นะ
เอาย่างให้ลูกนะ
คุณยังไม่หายังพิษ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งมึงสิกินผักบ่หำ
หมูมาเลย
กินผักบ่มันสิผักคอผักบ่สุกผักบ่ยักมันบ่ได้เปื่อยได้ลูกผักนี่
อืม
กินหมูมันก็บ่กินถูกมันกืออยู่ถูก เพราะมันอะไรนี่กินหมูน่ะ
เพิ่นใช้งานแล้วหรอก
มึงไม่เสียหายนะ เอากุ้งเนี่ย หอดมาจ้ะ
ในวันศุกร์เมาโลกะแล้วนี่ เบิดให้
มันวันนะ
วันเสาร์ดำแบบ ทุกนะทุกคือมาหอม
เหมือนงานสุกแล้วเหมือน
ทุกหนาบะ
พอดีมันเขียว
มันวันหนึ่ง
มันวันศุกร์มีลายมืออยู่
อีกเจ็ดมื้อ
เจ็ดแปด
เอาอีกคลิปหนึ่ง
บอกโอ้มาแม่เอาใหายมา
วันเสาร์ดำดำเบิดมืออยู่วันเสาร์
ให้มันกินอยู่ป่านแล้วมึกนี่
ลูก
อ่ะมึกเสียบทำไมให้
งามมากมันก็ค่าแล้ว
แปะมันเลย
พายุมันในดำไกลลูกเนี่ย
ทำมึก
ไปในห้องบ่
น้ำไม่ใหญ่บ่บัดนี้
ไปในห้องใช่เขา ไปเอากับเอาน้องเด้อ
ตุ้ยอ่ะ ยังตุ้ย
ฮะ
ยังบุตุ้ยอยู่ค่ะ
ตุ้ยกูนี่งาม
สุกแล้ว
แล้วว้าว
ยำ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 เอ้ยอยากกินหมูลายหนาแล้วเปลี่ยนไป
กูบ่าวมาดำหน้าซอยเนี่ย
ฮะ
ยำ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 
จอกมาให้ร้อยโอ้โห
ยังลูกพี่
เอาแม่มาหลังเลยเยอะจัง
เอาได้มึกนะ เออกินกิน
เสียบมือไข่ เอาอ่านคนนั้นคนนี้อยู่
มาเลยมาเลย เดี๋ยวกัน
โอ้เสียงกระพุกกระพุกดอกหรือเห็ดอะไร ปลูกง่วงก็ได้
บ่ได้
บริช่วยบ่
บ่
แม่เสียบให้ บ่ได้นอนแล้วบ่ได้กินมาก็ได้ บ่ฮะ
อันนี้ก็นอนได้เพิ่นบัดนี้
บ่ได้กินบ่นอนคือว่าบ่ยอม
นางตักมายาค่ะก็ได้มาอยู่น้ำแม่บ่ ฮะ
มาเสียบอยู่
ที่ได้เงิน เป็นยังคือที่ได้
จะได้เงินเลยบ้างกินให้เบิด เพื่อจะได้กินหมูกระทะได้เลย
มาว่าคือเถอะเด้10 ปี10 ปีให้ก็ได้ยินเนี่ย จะได้เงินเนี่ย
จักมาดูมันมือมืดนะถ้าอยู่กัน
ก็ที่ได้เงินเรากินมาหัวมันอยู่ รักพ่อแต่ว่า
ทำงานนะ
ใช้มึกนะ มา
มาพักด้วย
มันบ่มีมึกครับ
เงินรักเดินเรื่อง
มึกบ่ได้ลงจะได้มึกเลยนะ
ลงดิ ลง
ไปพอพอ พอแล้วกูสิพอแล้ว อย่าแล้ว
เอากุ้งมา
โอ้ยเสียไปเสียมากก็รุดอยู่อันนี้ก็บ่กินจักเถื่อ มันเอ้ยเสียบินอยู่ เสียทางได้ป่ะนี่ เสียปลาหมึก
อืม
ปลาหมึกทอนเดียวน่ะ
กินอยู่หน้ากุ้งตัวที่สอง
มาเขียนขึ้น อืม
นะ หัวกุ้งเลย
ไม่ปินแล้วว่า เป็นคนสวยเรา
ฮะ
มันปินขายลูกชิ้นนั่นเองมือนี่เป็นคนสวยแล้ว
เราตื่นสวยบ่
อืม
มาจิ้มมาลูกมา
นี่หัวบ้านก็กิน
ว้าวหูจักเบิร์ดไข่เบอร์เป็นหา
อืม
บนขาย เออคือเขาไปขายพักแถวกรุงเทพมันแหละ
เรา
แล้วเรื่องกับลูกค้า
รู้จักหมดแล้วขายไปเรื่อยๆครับ แล้วก็มาแวะหนาว
เอาซอยนั่นซอยนี่เนาะ
น้ำแรงแล้วมาแวะหนาวเฮียน เล็กน้อยนะ
อืม
อยู่ห่างกับเบิด
ไม่ใช่ลูกชิ้นมั้งอ่ะ ไม่มา
ก็ขับรถเองเอาบ่
อืม
เอาใหม่มา
เขารู้เองแล้วมัน
โอ้ยเพิ่นจะมาตุกคอเสือสิ เจ็บจะได้ก็บ่ กินได้ก็บ่กินบัดนี้ เอากุ้งให้มันตี ว่ามันยังฮ้อนลูกมันยังฮ้อนนะ
กุ้งว่า
มันเสียบไปสองอันนะ เสียบอีกเด้อ
เด็กนี่ยังยากนี่บริลงให้มันเบิดนะดิได้ยากมันเบิดนะ
แล้วมันชุกเอาออกว่าใหม่
ใครจะเอาเข้ามา เอา มันบุดเทิงได้นี่
อืม
ที่น่าได้
มันจะน้ำมันจาน น้ำแม่แม่เอากุ้ง
เอา
เออบ่กินแบบนี้เนาะ
ไม่ได้แล้วน้ำ
หยาบแห้ง
สีน้ำจิ้มของเบิดเลยลิ
โอ้ช่องเขาคนนั้นเนาะ
ไปเจนะบ่ปากเลยเนาะ
แล้วทำกินหลายตาเลยแบบนั้น
กิน อ่ะลูกอ่ะ
เออก็เริ่มได้
จุงบ่ จุงอ่ะ
กุ้งนี่ปลาตัวนี้ จีบปลาตัวนี้ปลา
แรงแห้งอันนี้แหละ
โอ้จิ้มให้จิ้มให้
เจ็บเลย
ห่อนบ่
พักพักนึกเตรียมกระช่างเพื่อเอา
ปลาตัวพักบ่ลงกินให้กู
เอาลง ปลาหมึกมันชุกเอาไปยักแล้วออกก็
มาพยายามมือกับมา
มา
ของเฮาเอามาน้อยหนึ่งเด้อค่ะ
เอามาทำ
ยังลูกเอ้ยกุ้งก็บ่อยู่
มันซาได้เอายังมือเอาบ่ ฮะ แหน่
เอา
จะเอาให้อยู่
ลงเลยบ่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เนี่ย ง่ายเอาเงียบไปเลย
อาแม่
เจ๊ว่ะ
กุ้งคือบ่เอา
เจ๊ไปสิ
เบิ่งลูกเบิ่งยังนี่
โอ้มากินเนี่ยนะเนาะหลีคัดกระงังละงังกับกระติก
มาอื้อเหรอ อื้ออื้อ
ทั้งนี้ไปคัดก็อีกทั้งนี้ไปคัดก็อันนี้โอ้
กินบ่สะดวกบ่
นั่นเอา
ยังลูก อ่ะจิ้มให้อีกบ่ จิ้มจิ้ม
นั้น
แม่มยังนี่
คุณเห็นบ่
เออ
ห้าเบิดนี่ห้าสิไปแล้วอิ่มแห้ง
งั้งมาไป
ห้าเบิดนี่
ดึงขาไว้เด้อ
มาพักนั่ง
เอากระเป๋าก็
เอา
มาใส่เงียบ
ปียังจะตอนก็เอาลงของเบิร์ดเฉลี่ยเด้อ
ลงหมด
เฮ้ย
เป็น
พี่ง่วงหยาบปัญญา หยาบแห้ง
กินงัวบ่เนี่ย หมูคือเมื่อแดงเมื่อแดงใช่ไหม
เมื่อบัดว่าสิ่งงัว
แดง หมูเถา
มันเท่า เมื่อว่าสิ่งงัวสิ่งงัวชิมาเห็ดหมูกระทะได้บ่
เบิ่งแม่จะให้กินเบิ่ง อย่าเฮ็ดแม่สิยุบให้นี่
ได้งัวกระทะอะไรเหรอ คันเป็น
นั่นก็อัน
คันเอามา
นั่นแหละอยากกินหมูกระทะเดี๋ยวเหี่ยวอะไรวะ
สิ่งงัว
เอาหอยเสลี
แต่มันเครียดเลยว่าแบบนี้
เครียดไม่ได้เครียดแบบได้กินน้ำกัน กินยังเลยหมูกระทะ
กินยัง ไม่ได้ฮะ
คันเอาสิ่งงัว เอา
แล้วลงนะ มาปิดปากได้หนึ่ง
ลง
ลง
ลงลง
ถ้าเอาสิ่งงัวมากกับห้องวะ
มึงลงอีก
ห้องกระทะ
ทำไมหยาบ
เอาชิ้นงอเอิ้นมาชิ้นดา
หัวกระทะเอาสิ
แต่ว่า
จ้า
เบิ่งสิจูบเขาบอกนี่ก็
เนยก็ว่ากัน
อย่าให้เจ็ดน้ำสิถือเอ้ยมันโถกน้ำยังใส่เบิ่งเบิ่ง
นี่ชุกแห้งอะไรจะบ้าง
มันห่อนมันห่อนลูกมันห่อนแห้ง
ไหนวะ
มันห่อน
กดเลยลิจุ่มๆลงในลิเด้อ มีเครื่องผ่า
ยังไงของแน่บ่
บอกทำมันขยอยแล้วกลุ่มจะต้องโตแบบมึก ก็กินไม่ได้หรอกมึกอ่ะ
แข็ง
กุ้งนะอ่อนกุ้งนะ
กุ้งกินได้หรอ
กับ เส้น
กูกล้าทิ้งเลยกู
เลยลิน้ำจิ้มเขาคือเบิร์ดเลยดิ
มันเบิดเลยนะมันเป็นคุก
อ๋อ มันยุบมาจากยังอีก
ถ้ายังบ่เบิดอยู่ช่องคน ไป เฮานี่น้ำจิ้ม
เฮาเลยเบิดเลย
อันนี้
แต่ปุ๊กหนึ่งในช่องคนนะนะพลาเนาะ
ความเถื่อสีเถื่อเนี่ย
เดี๋ยวแกะ
เฮาบ่เฮาเบิดบ่เหือ
ถ้าจะให้พอมันกินอย่าลวกหึง
พบกันใหม่เด้อป้าลุงเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม
ไม่ดีพี่น้อง หมูกระทะนะ แม่กุ้งนะ
สบายดีเนาะ
ไอ้ก็เห็นนะ
จำหนึ่งเอาลูกเอา
ทีมลงไปเป็นเอาขึ้นรถ
เพราะมันถึงแล้วมันยากยังก็ได้